สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมอะตอมจากช่อง CSMSuperbike นะครับวันนี้เราอยู่ที่บูธของ ALPHA VOLANTIS นะครับผมก็จะเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์นะครับสัญชาติไทยนะครับที่เพิ่งเปิดตัวในงาน Motor Expo ปีนี้กันเลยก็เป็นแบรนด์ใหม่นะครับวันนี้ก็เปิดตัวทั้งหมด 2 รุ่นนะครับเป็นรุ่น HORIZON 150 กับ HORIZON 300 นะครับเท้าความนะครับแบรนด์ ALPHA VOLANTIS นี้ก็เป็นแบรนด์สัญชาติไทยนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปมีโรงงานประกอบผลิตในประเทศไทยนะครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับความหมายของ ALPHA VOLANTIS เนี่ย Alpha เนี่ยเป็นดาวที่สว่างที่สุดนะครับส่วน VOLANTIS เนี่ยก็เป็นกลุ่มดาวที่ทางเจ้าของนะครับเขาน่าจะชอบอะไรประมาณนี้เขาเลยเอามาตั้งเป็นชื่อแบรนด์นะครับแล้วก็รวมมาเป็น ALPHA VOLANTIS นะครับซึ่งตัวรถนะครับที่ออกมาในโมเดล 2 โมเดลแรกของทางแบรนด์นี้นะครับก็จะเป็นรถสไตล์ modern classic นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับตระกูล Lambretta บางรุ่นนะครับเวสป้าหรือว่าเป็นตัว Grand Filano ของทางยามาฮ่านะครับแต่ว่าที่ผมดูรายละเอียดมาคร่าวๆเนี่ยเรียกว่าไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวแล้วก็ทำราคามาได้ค่อนข้างดีเลยครับที่อยู่กับผมตอนนี้จะเป็น HORIZON 150 นะครับเป็นสีแดงที่ผมส่วนตัวค่อนข้างชอบเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะพามาดูฟังก์ชันต่างๆของตัวรถกันครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ตัวสีน้ำเงินนะครับเพราะสีน้ำเงินเป็นคันที่เสียบแบตอยู่นะครับมิติตัวรถบริเวณไฟหน้านะครับก็คือเป็นไฟ LED เรียกว่ามีดีไซน์ที่โค้งมนค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวแล้วก็มีตรงนี้จากที่มาก็คือเหมือนกับว่าเป็นออกถูกดีไซน์มาจากทีม R&D ให้เหมือนกับเป็นตัวสร้อยคอนะครับก็เรียกว่าเป็นโลโก้ของทางแบรนด์ ALPHA VOLANTIS นะครับก็เรียกว่าค่อนข้างสวยงามทีเดียวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเป็นแต่นะครับหรือว่าเป็นช่อง ram air ด้านหน้านะครับก็เป็นล้อหน้าเป็นยาง tubeless นะครับผมแล้วก็เป็นดิสเบรกหน้านะครับไม่มี ABS สำหรับตัว 150 cc ดีไซน์ตัวรถเรียกว่าทำมิติตัวรถออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ตัวเรือนไมล์ของตัวรถกันเลยเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับดิจิตอลผสมผสานกับอนาล็อกนะผสมผสานที่ดูแล้วค่อนข้างลงตัวนะครับวัสดุจากที่ทราบจากทางเซลล์มาคือเป็นโครเมียมนะครับรถคันนี้สัดส่วนใหญ่จะเป็นโครเมียมก็เรียกว่าวัสดุค่อนข้างพรีเมียมเลยทีเดียวมีช่องเสียบ USB 2 พอร์ตนะครับผมเรียกว่าครบนะครับมีโทรศัพท์2เครื่องนี่สามารถใช้ได้สบายรวมถึงตรงนี้เป็นบริเวณที่เก็บของซ่อนข้างในนะครับเรียกว่าเป็นการดีไซน์ตัวรถที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่ค่อนข้างครบครันเลยตรงนี้ก็คือเหมาะนะครับสำหรับที่บางทีเราเก็บของเล็กน้อยกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์นะครับแล้วอยากให้ได้ความปลอดภัยมากขึ้นไม่อยากจะต้องเก็บไว้อยู่ที่ใต้เบาะเรามาดูกันต่อที่บริเวณใต้เบาะคันนี้เป็นตัว 150 cc นะ 150 cc ยังเป็นรถน้ำมันอยู่นะครับคันนี้เติม E20 ได้ใต้เบาะก็น่าจะเก็บหมวก เต็มใบได้1ใบ สบายๆใหญ่พอสมควรต่อไปนะครับก็คือสำหรับราคาคันนี้ราคาที่เปิดออกมาอยู่ที่ 69,500 เรียกว่าทำอยู่ในตัว Market Segment ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ราคาดีนะครับราคาดีแต่ว่ายังตอนนี้คือผมยังไม่ได้มีโอกาสลอง test ว่าสมรรถนะการใช้งานเครื่องยนต์นี่เป็นอย่างไรจะสอบผ่านไหมแต่โดยพื้นฐานแล้วดูจากการดีไซน์ความปราณีตแล้วก็ดูจากการเปิดตัวในงาน Motor Expo ครั้งนี้คิดว่าแบรนด์นี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับน่าจะเป็นที่น่าสนใจกันในอนาคตเลยทีเดียวซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีแบรนด์ไทยนะครับที่ดังๆอย่างเช่น GPX เรามาดูว่าจะตามรอยรุ่นพี่ไปได้หรือว่าจะแซงได้ไหมนะครับคันนี้ราคาเงินสดนะครับผมอยู่ที่ราคาปกติจะอยู่ที่ 72,500 ราคาในงานที่ 9,500 สำหรับวัสดุโครเมียมดีไซน์ประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แย่ ไม่แย่ แล้วก็ทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีกว่าไซส์หรือแบบว่ารูปลักษณ์คล้ายๆกันในของแบรนด์อื่นใน cat อื่นนะครับผมเรามาดูกันที่ตรงส่วนบริเวณข้างรถนะครับ นอกจากนั้นบริเวณข้างรถเราจะสังเกตว่าเนี่ย ตัวพักเท้านะครับ เวลาเราจะเอาออกมาเนี่ยคือเราใช้การกดเอาก็จะเด้งออกมานะเป็นนวัตกรรม ผมเรียกว่าอาจจะเป็นนวัตกรรมได้เลยทีเดียว ตรงนี้จะมีช่องระบาย ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นตัวหม้อน้ำจะอยู่บริเวณนี้ ก็จะเป็นตัวระบายความร้อนนะครับ มีโลโก้ ALPHA VOLANTIS HORIZON นะครับผม ก็ดีไซน์ตัวรถด้านหลังครับจะมีความโค้งมน แล้วก็ไฟท้ายส่วนตัวค่อนข้างชอบไฟท้ายเลยผมว่าไฟท้าย สวยแล้วก็ตรงจริตผมเลยนะครับ โอเค เมื่อกี้เราก็พาดูมิติของตัวรถกันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันที่เครื่องยนต์ของตัว HORIZON 150 คันนี้ครับว่าเป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าเป็นรถไทยแล้วเป็นเครื่องยนต์มีสเปคเป็นอย่างไรบ้างครับ คันนี้จะมีเครื่องยนต์ขนาด 149 cc นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ เป็น Single Overhead Camshaft นะผมระบายความร้อนด้วยอากาศ แล้วก็เขาเคลมว่า Max Speed อยู่ที่ 110 นะครับผมกิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์เนี่ยจากที่ผมทำการบ้านมานะครับก็จะเป็นนวัตกรรมจากทางไต้หวันประมาณนั้น แต่ว่าประกอบที่ไทยก็เรียกว่าจะเรียกว่าเป็นเครื่องไทยก็ได้นะครับผมแล้วแต่ว่าใครจะมองไม่ใช่นำเข้าเครื่องยนต์จากจีนอะไรแบบนี้ไม่ใช่ครับก็เป็นประกอบที่ไทยอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับผมสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ ส่วนสมรรถนะของเครื่องยนต์เป็นไง เดี๋ยวต้องรอดูในโอกาสต่อไป ถ้าเราได้ทำการทดสอบกันนะครับโอเค หลังจากนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวรุ่นพี่ HORIZON 300 นะครับผมว่ามีอะไรยังไงกันบ้างจะแตกต่างตัว 150ไหมแล้วก็ตัวไหนน่าเล่นกว่ากันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับก็ตอนนี้เราอยู่กับตัว HORIZON 300 นะครับก็จะเป็นรุ่นพี่จากตัว 150 คันเมื่อกี้ขึ้นมาครับก็จะมีรายละเอียดการดีไซน์แล้วก็การออกแบบมิติตัวรถที่ค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็สำหรับ first review เลยที่เห็นครั้งแรกเลยคือตัวบริเวณมิติตัวรถเรียกว่าใหญ่กว่าแน่นๆเลยทีเดียวใกล้อาจจะเรียกว่าเล็กกว่าตัวพวก X 300อะไรเงี้ยครับของ l a m e t a เล็กน้อยนะครับ ส่วนด้านหน้าเป็นไฟ LED นะครับผมก็จะมีโลโก้ของ ALPHA VOLANTIS นะครับอยู่ตรงนี้ บริเวณตัวนี้เป็นส่วนโค้งแล้วก็มีตัวโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตามชื่อ HORIZON นะครับผมก็จะเป็นเนี่ยเป็นไฟนะครับผมเป็นดีไซน์แนวนอนเป็นไฟเรียกว่าถ้าเกิดว่าตอนคืนขับมาเนี่ยน่าจะเห็นมีความแตกต่างของไฟหน้าค่อนข้างชัดเจน ตรงนี้ก็เป็น ram air ปากแตรนะครับผมเป็นแตรทั่วไปล้อหน้าก็เป็นล้อ tubeless นะครับผมอันนี้ก็เป็นโช้ค telescopic นะครับแล้วก็เป็นดิสเบรกปั๊มเบรกน่าจะ2 pot นะครับผมอันนี้ก็เป็น first review first impression ของผมเหมือนกันนะครับกับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์คนไทย ก็เปิดไฟก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีไฟเลี้ยวซ่อนอยู่ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์กันเลยว่า LED ว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเรือนไมล์คันนี้นะครับโอ้สีสันค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีไฟบอกรายละเอียดอยู่ด้านบนเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับอันนี้ก็บอกรอบเครื่อง 12,000ความเร็ว ความร้อนน้ำมันนะครับผมอันนี้ก็คือเปลี่ยนโหมดดูต่างๆ ได้ ประกับแฮนด์ก็ทั่วไปนะครับ ทั่วไปงานก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว ไม่แย่นะครับผมมองว่าไม่แย่เลย กุญแจเป็นกุญแจแบบพับ แล้วก็เรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็มีที่เก็บของอย่างน้อยๆแล้วก็เป็น USB 2 พอร์ตเหมือนเดิม จากตัว 150 นะครับ ช่องเก็บของด้านหน้าคล้ายๆกันเลย ดีไซน์เรียกว่าค่อนข้างเหมือนกันเลยแต่ว่าโอเค ตรงที่พักเท้าที่วางขาเนี่ยมิติตัวรถกว้างกว่านะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยทำออกมาเป็นเบาะ 2 ตอน ใต้เบาะก็ค่อนข้างกว้างครับ เก็บ หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบสบายๆนะครับผมบริเวณที่ต่างจากตัว 150 อย่างเห็นได้ชัดจะเป็นตัวด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายจะมีความโค้งเว้า มีช่องระบายความร้อนจากตัวหม้อน้ำตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีมิติตัวรถ ที่ค่อนข้างโค้งเว้า ไฟท้าย ระบบเบรกหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ คันนี้เป็นเครื่องนวัตกรรมจากไต้หวัน แต่ว่าประกอบที่ไทยเหมือนกัน คันนี้เครื่องนะครับผมก็จะเป็นเครื่องในรหัส 300 ซีซี เป็นเครื่องขนาด 276 ซีซีนะครับผม คันนี้ 2 วาล์ว single overhead camshaft นะครับผม แล้วก็เป็นระบายความร้อนด้วยน้ำ อันนี้ก็คือเป็น first meet ของผมเลยนะครับ ก็เพิ่งเห็นสเปคของตัวรถคร่าวๆวันนี้เลยยังไม่รู้นะครับว่าตัวเครื่องตัวนี้มี performance การขับขี่เป็นไง feeling การขับขี่เป็นไง ทนไหมเรื่องอย่างเงี้ย แต่ดูจากความตั้งใจนะครับผม จากการจัดบูธแล้วก็เป็นนวัตกรรมจากไต้หวันแบบนี้ผมคิดว่าไม่น่าเกลียด อาจจะเรียกว่าค่อนข้างดี ส่วนความเร็วสูงสุด max speed นะครับเคลมไว้อยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับรุ่นนี้ ราคานะครับสำหรับ HORIZON 300 นะครับ คันนี้อยู่ที่ 129,900 ในงานเนี่ยลด 11,000 เหลือ 119,900 ก็ราคาตีสัก130,000สำหรับรถไซส์ 300 ซีซีก็ถือว่าทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ที่เหลือก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเรื่องของ dealer แล้วก็ศูนย์บริการ แล้วก็การบริการหลังการขายรวมถึงคุณภาพของตัวรถต่อไปนะครับผมก็คิดว่าทางแบรนด์ก็น่าจะมีการขยับขยายมีการเปิด dealer หลังจากนี้อยู่เหมือนกันท้ายนะครับผมมาตอมจากช่อง CSMSuperbike ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็วันนี้เราพามาดูแบรนด์น้องใหม่นะครับ ALPHA VOLANTIS เป็นแบรนด์สัญชาติไทยของคนไทยนะครับ ประกอบอยู่ที่ไทยอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ ก็คอยติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ว่าเราจะได้มีแบรนด์ไทยที่เป็นตัว flagship ของประเทศเราส่งขายเมืองนอกอะไรแบบนี้ไหมเบื้องต้นก็เปิดตัวที่ 2 รุ่นนะครับ แล้วก็จากที่ฟัง vision ของ CEO มาน่าจะมีการขยับขยายวางเป้าตัวนี้ ปีนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ10,000 คัน ต้องดูว่าจะมีการขยับขยายต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ สุดท้ายนี้ผมมาตอมจากช่อง CSMSuperbike ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ